ขณะเดียวกันนะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะคุณพิชัยนริพพันธ์นะคะก็ระบุว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์เร่งปรับครม.หลังจากมีการลาออกของสี่กุมารแล้วก็คุณสมคิดด้วยค่ะคุณพิชัยนริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะก็ระบุว่าตามที่มีการลาออกของสี่กุมารแล้วก็คุณสมคิดที่มีการยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งตามกระแสกดดันจากพรรคพลังประชารัฐจึงเปิดโอกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจได้ปรับครม.ดังนั้นก็อยากเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เร่งปรับครม.โดยเร็วค่ะก็คือต้องหาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ทั้งนี้การที่พลเอกประยุทธ์ได้เดินทางเข้าพบสื่อสำนักต่างๆตลอดหกปีก็ไม่เคยทำมาก่อนก็น่าจะเป็นเพราะทราบดีว่าความนิยมของตัวพลเอกประยุทธ์เองมีความเสื่อมถอยลงอย่างมากดังนั้นการเข้าพบสื่อสำนักต่างๆนี้พลเอกประยุทธ์ก็น่าจะได้รับข้อมูลจริงที่สำคัญเก้าข้อดังนี้หนึ่งก็คือความนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์เสื่อมถอยลงจริงแล้วก็เสื่อมถอยหนักมากสองเศรษฐกิจไทยย่ำแย่อย่างมากประชาชนเดือดร้อนทางเศรษฐกิจเลือดตาแทบกระเด็นสามการปรับครม.ที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่พลเอกประยุทธ์จะพิสูจน์ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาประเทศได้หรือไม่สี่ความผิดซ้ำซ้อนตั้งแต่ครั้งแรกที่ปล่อยให้มีการแพร่ไวรัสที่สนามมวยที่เป็นต้นเหตุกระจายครั้งแรกต้องล็อกดาวน์กันทำให้เสียหายทางเศรษฐกิจห้าการข่มขู่ว่าจะล็อกดาวน์ปิดบ้านปิดเมืองทั้งที่เป็นความผิดพลาดของภาครัฐหกเศรษฐกิจไทยจะฟื้นได้ยากมากเพราะว่าไทยขาดการลงทุนภาคเอกชนมาตลอดหกปีเจ็ดความไม่พอใจของนักศึกษาแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่มีต่อรัฐบาลก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นแปดการหาจุดสมดุลระหว่างการป้องกันการระบาดไวรัสแล้วก็ดำเนินการทางเศรษฐกิจในระยะแรกที่เรายังไม่รู้ลักษณะของไวรัสแล้วก็การระบาดก็อาจจะมีความจำเป็นต้องล็อกดาวน์และข้อที่เก้าก็อย่าหลงเชื่อคนเอาใจสื่อเอียงข้างหรือว่าโพลที่ออกมาอวยโดยไม่ได้ดูความเป็นจริงความจริงทั้งเก้าข้อนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่พลเอกประยุทธ์ควรจะต้องได้รับจากการพบสื่อมวลชนหากพลเอกประยุทธ์ไม่เลือกจะรับฟังเฉพาะเรื่องที่ตัวเองอยากฟังเท่านั้นค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ